คุณผู้ชมครับเศรษฐกิจโลกที่เริ่มฟื้นตัวนะครับทั้งสหรัฐและก็ยุโรปอย่างสหรัฐเองทำให้ตลาดหุ้นดาวโจนส์ของสหรัฐปรับขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน จุดนะครับทะลุสูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์นะครับอย่างทางด้านยุโรปเองก็มีการคาดการณ์ครับว่าเศรษฐกิจยุโรปจะกลับขึ้นมาเป็นบวกอีกครั้งในต้นปีหน้าครับ จากการที่มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจยุโรปจะกลับมาในปีนี้แต่การฟื้นตัวอย่างล่าช้าทำให้ธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยสำคัญลงเหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิม ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์เพื่อดึงกลุ่มยูโรโซนให้ออกจากวิกฤตเศรษฐกิจให้ได้นะครับประกอบกับนโยบายทางการคลังที่ทั้งเยอรมันและฝรั่งเศสมีแนวโน้มที่จะผ่อนคลายมากขึ้นทำให้มีความหวังว่าเศรษฐกิจยุโรปจะกลับมาพลิกเป็นบวกอีกครั้งในต้นปีหน้าครับ
แต่ในยุโรปเนี่ยเนื่องจากว่าเขาสูญเสียวินัยทางด้านการคลังนะครับดังนั้นเขาก็บีบรัดในเรื่องของการ ลดงบประมาณกันค่อนข้างแรง ซึ่งก็ส่งผลให้เศรษฐกิจเนี่ยถดถอยอย่างต่อเนื่อง แต่เข้าใจว่าในแง่ของเยอรมันและฝรั่งเศสเองเริ่มได้ส่งสัญญาณแล้วว่าเศรษฐกิจเขาเนี่ยก็เริ่มชะลอตัวเช่นเดียวกัน คิดว่าในแง่ของปลายปีนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยน่าจะมีการผ่อนคลายทางด้านนโยบายทางด้านการคลังนะครับแล้วก็น่าจะมีการผ่อนคลายนโยบายทางด้านการเงินได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอีก แล้วก็บอกว่าถ้าเศรษฐกิจยังไม่ฟื้น ก็จะสามารถจะลดลงได้อีกจาก ศูนย์จุดห้า อาจจะไปเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ คงช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะช่วยได้มากน้อยเนี่ยก็คงไปดูนะครับ แต่มีการประเมินว่าเศรษฐกิจยุโรปก็น่าจะโตได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วงอีก สอง ปีข้างหน้า
และถึงแม้ภาพเศรษฐกิจของยุโรปจะดูไม่ดีแต่ตลาดหุ้นยุโรปไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะครับเพราะว่าบริษัทจดทะเบียนในยุโรปยังประกาศกำไรเติบโตปีละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากบริษัทลูกที่กำลังเติบโตในประเทศตลาดเกิดใหม่ขณะที่ราคาก็ยังไม่แพงเมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ย ยี่สิบ ปีที่ค่าความสามารถในการทำกำไรหรือว่า พี อี Ratio อยู่ที่ สิบสามจุดห้า เท่าขณะที่ปัจจุบันอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เท่าเท่านั้นถือว่าเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนครับแต่การลงทุนต่างประเทศต้องคำนึงถึงกฎหมายภาษีหรือแม้กระทั่งอัตราแลกเปลี่ยนด้วยครับหากใครไม่พร้อมก็สามารถเริ่มต้นได้ที่กองทุนครับอย่างบลจ.กรุงศรีเพิ่งเปิดตัวกองทุนกรุงศรียุโรป Equity ลงทุนในกองทุนหลัก Allianz Europe Equity Growth ที่ผลงานย้อนหลัง สามถึงห้า ปีเป็นอันดับหนึ่งของ Lipper นะครับเงินลงทุนเริ่มต้นที่ สองพัน บาทเสนอขายครั้งแรกระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ